สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุดตงตงกฤษกรเป็นแบบนี้หลังเก็บตัวเงียบสองเดือน เก็บตัวเงียบไร้วี่แววนานนับสองเดือน ตงตงกฤษกรออกงานครั้งแรกหลังเลิกเบสภาพล่าสุดเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้มีแฟนคลับหลายๆคนต่างประกาศตามหาตัวพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกรกนกธรหลังจากที่ตงตงนั้นเลิกลากับสาวเบส ก็ได้หายเงียบไปเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมก็โพสต์ว่าล่าสุดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเวลาร่วมสองเดือนที่ตงตงหายเงียบไปล่าสุดเมื่อวันที่หกมิถุนายนตงตงได้มีอีเวนท์ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชชั้นหนึ่งแกรนด์ฮอลล์จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าหายตาไปเนิ่นนานจนแฟนคลับต่างก็คิดถึงทั้งนี้หลังจบงานตงตงได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับพร้อมเขียนข้อความว่าขอบคุณทุกคนมากๆกลับมากันดีกันนะครับเดินทางปลอดภัยอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ขอบคุณแหล่งข่าวจากโซเชียลนิวอัปเดต ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ